สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ในเกม Soul Saver นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับอาชีพของ Berserker นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไป เล่นกันดูว่ามันเล่นแล้วมันมีความรู้สึกยังไงสำหรับคนที่ อ่าเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ หรือว่าอยากลองเล่นคลาสนี้เป็นคลาสแรกเนี่ยนะครับ เอ้ยไม่ได้สิ คือมันต้องมีตัวละครเวลหกสิบตัวหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็สามารถมาสร้างตัวนี้เวลหกสิบได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบจะเอาตัวนี้เป็นตัว main อ่ะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป เอ่อ guide guideline ไปเลยนะ ตาม quest ตามอะไรไปให้เรียบร้อยนะครับ เราก็รับ quest ซึ่งเริ่มต้นเนี่ย หลายคนอาจจะงงว่าเราจะมีเงินซื้อยงซื้อยาไหมใน quest มันมี โกลแจกจำนวนหนึ่งแสนนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณห้า quest มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น story ของมันเนาะ ซึ่งอันนี้ผมก็ขอข้ามเลยแล้วกัน เออถ้าช็อตมีติดเอฟเฟกต์ทำให้ติดอันนี้ด้วยนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ระยะกว้างอยู่นะ ดูดิ ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ฟาร์มค่อนข้างดีอยู่ผมว่า ถ้าเอามาฟาร์มนี่ค่อนข้าง work นะ ติดรากไม้นะครับ ติดลูช เฮ้ยท่าหมุนๆยังไม่ได้ลองใช้ให้ทุกคนดูเลย มันอยู่ปุ่ม B นะค่อนข้างไกลนิดนึง อ่าได้ค่าชื่อเสียงสิบ ทีนี้เราก็กด ส่ง quest นะครับ อ่า ทีนี้ เหมือนกับว่าเรามาตรงแท่นบูชานะ แล้วก็เหมือนกับว่า ได้ความทรงจำส่วนหนึ่งกลับมานะครับ เห็นเรื่องราวต่างๆในอดีต อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถูกส่งกลับไปที่โรงเตี๊ยมลงหลิน นี่นะ เป็น warp ลงมาที่แท่นเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ายลัทธิมารนะ ดังนั้นคือเราต้องมีตัวละครไว้หกสิบอย่างที่ผมบอก อ่า อันนี้เขาบอกว่าให้กดที่ box enchant อ๋อ เอากล่องไปอันนี้นะ enchant ดู refill box enchant เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ปะ ของหกสิบเรามา refill ได้นะครับ นี่ จะได้เป็น evil box อ่า เราสามารถเรียน skill ตรงนี้ได้นะครับ เรียน skill เราก็มาเรียนที่โรงเตี๊ยมนะ อ่ะ ส่ง quest ตอนนี้เงินเรามีอยู่หกแสนนะครับ supply kit อันนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นของเรา อ่า ใส่ชุด อันนี้มันจะเป็น อ่า เขาเรียกว่ากระบองเนาะ skill class กระบองผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะ แต่เราจะใส่เป็น double axe ละกัน อันนี้แรงกว่านะ Evil Axe อันนี้โยนลานได้ไหม น่าจะโยน โยนได้นะผมว่า นะ เดี๋ยวเราคุย quest แล้วก็ทำ skill วันนี้ด้วยนะครับ quest เราส่ง quest ในนี้ให้หมดเลยนะครับ stat สกง skill อะไรที่มันมีก็ ส่งให้หมด นะกดปุ่ม stat ขึ้นมานะครับ ในสายนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นอะไรดี เป็น dex con แล้วกันเนาะสำหรับคนที่มาดูใหม่จะได้อัพตามตามนี้เลยนะ อ่า เราจะอัพ con ที่เลเวลของเราเลยนะ ก็คือเราจะลงตรงเนี้ย หกสิบแต้ม ลงเท่าเวลไปเลย เราจะเอาเลือดด้วย เอา defense ด้วยนะครับ อ่า defense สักห้าร้อยอ่ะ เริ่มต้นมา แล้วก็ลง dex หมดเลยที่เหลือเราไม่เล่นใส่ เอส ที อาร์ เพราะว่าคราวนี้ต้องบอกว่า เน้นพลังโจมตีเป็นหลัก มันไม่ได้ไก่กาขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้เหมือนจอมพลังนะครับ มันไม่มี debuff อะไรทั้งสิ้น เราสามารถเล่น แบบนี้ได้เลย นะ เดี๋ยวเอาปุ่มวิ่งปุ่มอะไรออกก่อนสิ skill เดี๋ยวค่อยเซตนะครับ อ่า มันจะมีคลาสเป็น Axe Mastery นะ Axe Mastery กับสาย อ่า Mage Mastery ครับ อ่า Mage Mage คือเป็นพวกกระบอง damage ก็เปอร์เซ็นต์ skill เท่ากัน ที่เลเวลหนึ่งเลเวลสอง skill มันจะต่างกันนิดนึงเดี๋ยวผมขอลอง skill กระบองซิเป็นไง ใส่กระบองซิ เฮ้ย ต้องไปลองข้างนอกเนาะ เห็นตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวรับ quest รับอะไรให้หมดนะครับ เราก็ส่งเอาค่าชื่อเสียงให้หมด คอมบง combat combat ที่ไม่ใช่รองเท้านะ อ่า มีท่า knockback rush นะครับ skill name knockback rush แล้วก็มี energy burst นะฮะ ของ Axe กับของ กระบองนะครับ skill สองแสนนะ เดี๋ยวค่อยไปลอง อ่า เงินเรามีเท่าไหร่ เงินเรามีหกแสน อันนี้ supply kit ตอนเวลเจ็ดสิบ ผมว่าเอาเนี้ยโยนร้านน่าจะได้อยู่ ไอ้ร้านอันนี้อยู่ไหนวะ คนขายนี่ไง อยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่ตรงนี้ โยนได้ไหม โอ้โยนไม่ได้นะ เหมือนเขาปรับนะ ปกติเนี่ยของพวกนี้โยนแล้วมันจะมีราคานะ เออ การแบบว่าเป็นบั๊กเป็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่เป็นไร โยนไม่ได้ก็ไม่โยน อาจจะต้องรอให้เวลเกินไปก่อนอะประมาณสักเวลเจ็ดสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมันจะราคามันจะเด้งขึ้นนะ เออ สักช่วงเวลไหน สักช่วงหนึ่งนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันแก้ไปหรือยัง นะ เดี๋ยวไปลอง skill กับมอนดูครับ ว่าเป็นยังไง แต่ผมจริงใจจริงอยากเล่นขวานนะ แต่ก็อดลอง skill ของกระบองไม่ได้นะ อ๋อ เป็นท่าตีแบบนี้เหรอ อืม ได้อยู่นะ มันดูแปลกๆดีอะ เพราะว่าของขวานผมเห็นจนเบื่อแล้ว ผมมาเล่นเป็นกระบองไม่ดีกว่าหรอ เนี่ย วิกกิ้งบอล ขว้างบอล เออ บอล บอล สายบอลน่าเล่น มันตีฟาร์มง่ายกว่า มีท่าโยนบอลเห็นปะ น่าอัพนะผมว่า อืม โยนได้โคตรไกลดู วันๆไม่ต้องทำอะไรโยนบอลอย่างเดียว โยนลูกตุ้ม เออ เถื่อนดี แนวดีผมว่า work นะ อ่า นี่ก็จะเป็น Chain Burst นะครับ อ๋อ ฟาดลงมาแบบนี้เหรอ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เออ เวลง่ายดีอ่ะ ง่ายกว่าอันนั้นเยอะเลยทุกคนครับ ดูดิ damage ปึ๊ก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 รัวๆได้อยู่ได้อยู่กระบองน่าเล่น เราเล่นกระบองเลยไหมแต่เราใส่ costume เป็นขวานอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่ก็ไม่แย่นะผมว่า อันนี้ก็ไม่มีราคาสองคลาสหนึ่งมีเท่านี้นะ เอาละผมตัดสินใจได้แล้วเดี๋ยวผมเล่นเป็นกระบองดีกว่า skill ขวานผมเห็นจนเบื่อแล้ว เออ ไอ้ Quake Bomb เนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีในช่วงเริ่มต้นครับ เรามาเน้นเป็นกระบองดีกว่า ผมว่าหลายคนน่าจะอยากเห็นอะไร skill อะไรใหม่ๆ กระบองก็ work นะ โอเค เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในนี้ก่อน เอ่อ quest มันให้เราทำอะไรบ้างอะตีไอตัวหมาป่าใช่ไหม เดี๋ยวเราเรียนมาทั้งสอง skill เลย เป็น Energy Burst กับ Knockback ผมอยากไปลองดูว่ามันหน้าตาเป็นไง ของคลาสสองนะครับ มีแอคกับของ Make นะ Make ก็จะเป็นกระบอง อ๋อ ท่าพุ่ง พุ่งกระแทกใส่อย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวลองดูซิ เป็นไงเอ่ย โอ้ติด knockback ด้วยนะครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ถ้ามันใช้กันแบบไม่ค่อยได้ใช้ยากอะไรขนาดนั้น อ่ะ เดี๋ยวลองเป็น ในส่วนของ แอค บ้างดีกว่า แอค ก็จะมีท่านี้น่าใช้ ตีแล้วมันจะเป็นคลื่นเกลียวๆออกไปแบบนี้ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ ไซด์แบด เออ เออ ไอตัว เควกบอม อะไรเงี้ย ขวานใช้ยากกว่า ต้องไปพึ่ง skill class สองซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราฟาร์มจริงๆผมว่าเอาเล่นกระบองน่าจะ น่าจะ work กว่า อ่ะ เป็นกระบองแล้วกัน เราจะได้ลง skill point เลย ชุดเราอันนี้ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบห้า ได้อยู่ อ่า เรามียา มีอะไรมาให้นะครับ ช่วงเริ่มต้น Full Spirit ซาตานผมเลือกเป็นไหขาวแล้วกันนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ใส่เป็น เอ่อ Full Spirit ไปเลยแล้วกัน เวลที่เวลหกมันจะได้ท่านี้มาท่าหนึ่ง อ่า ได้อยู่นะ โอเค เราลง point แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลงแต้มครับ แต้มในส่วนของสายกระบองของเรา ลงกระบองเนี่ยผมจะลงท่า Make Mastery นะตัวนี้ นะฮะ ดูดีๆนะ มันจะมีสองอัน ลงนี้สักยี่สิบแต้มไปเลย เต็มเลยนะตัวนี้ passive อ่า damage ของเราก็จะเพิ่มนะครับ จาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด อ่า con เนี่ยเราอัพตามเวลเลยนะ หกสิบ point นะครับ ตามเวลไปเลย เวลต่อไปเราเพิ่มอีก point หนึ่งแล้วก็ลง Dex จริงๆ ถ้าใครจะไม่เล่นสายมีเกราะก็ได้ แต่ผมว่ามันเปลืองยาไปนิดนึงเลยเล่นในนี้ อืม skill ต่อมา skill นี้ อันนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะ เรามาเน้นเป็นในตัว Quick Quicking Ball ตัวนี้ครับ ขว้างบอล นี่เรามาเน้นอันนี้เลย อันนี้อัพเต็มเลยครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มท่านี้ skill เดียวเนี่ยเหมือนออกหลาย skill เลยนะ เดี๋ยวผมให้ดู เปอร์เซ็นต์ damage ที่ สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดิ โดน สามพัน ใช้ได้ค่อนข้างดี โดนหลายเป้าด้วย ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วมาอัพเป็น Fighting Dragon ตัวนี้เต็ม เป็น buff เพิ่มโจมตี อันนี้เอาออกไป Chain Burst อันนี้เดี๋ยวดูก่อน เป็นท่าฟาดเหรอ แล้วก็มี Knockback Rush ใช่ไหม Knockback Rush ไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง โดนสอง target อืม อันนี้โดนสาม target นี้โดนสอง เรามาเน้น skill ไว้นี่ก็ได้ครับ Chain Burst เราอัพ Chain Burst เต็มไปเลย แล้วก็ Fighting Dragon แล้วก็ Waking Ball แค่นั้น อีกแต้มที่เหลือก็ลงกระโดดไปเลยก็ได้ครับ Double Jump Double Jump สิบแต้ม แล้วก็คลาสสอง ลงเลือดก็ได้นะ เพราะว่า point เราเดี๋ยวเราต้องเก็บอีกยาวๆเลย เอามาเสริมเลือดให้เยอะๆหน่อย ลงเลือดหมดเลย อ่ะ ได้ ได้สิบหกพอดี มันจะเป็นสิบหกทับยี่สิบ คลาสหนึ่งก็ตามนี้ โอเค เวลาเรา buff เนี่ย damage จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเราก็มาฟาร์มเลย เริ่มอาจจะ lag ๆหน่อยนะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะผมว่า อ่ะ เดี๋ยวเราตีตรงนี้ให้เสร็จ quest แล้วก็เดี๋ยวเราไป คิว คิว กันเลยนะ ผมขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะครับอ่ะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ warp มาที่ชิงอินหน่อยนะทุกคน แล้วก็ไปตรงยมโลก ไปแวะยมโลกสักหน่อย อ่า เงินเราจะเหลือประมาณ สองแสนนะครับ เงินตรงนี้เราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ เออ เดี๋ยวผมลองโยนร้านนี้ซิได้ไหม โยนร้านนี้ไม่ได้ว่ะทุกคน น่าจะต้องรอให้เวลเกินไปก่อน อ่ะ มาตรงนี้แล้วเราก็คุยกับ อ่า ฮาบูรามี หรือฮามูระพ่อค้าฮามูนี่แหละ คุยเสร็จแล้วก็เรารับ quest มามันจะให้เราไปตี อ่า ที่หลงหลินนะครับ เราก็มาดู คิว คิว ของเรา เราคลิกตรง High Low Level ได้เลยนะ เราก็มาเลือกเฉพาะ Central ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรที่มันแบบ ฟาร์มเลเวลเยอะหน่อย นี่ เรามาทำ คิว คิว นี้ครับ ไอตัวเวล คิว คิว ห้าเก้า เราก็วาร์ปมาลงลิ้นเลย เราไม่ต้องโยงเอายาอะไรไปนะ เราก็ไปตีตรงนั้นได้เลยนะครับ อืม นะ เดี๋ยวเราไป แล้วก็เซลแล้วก็แคสเซิลนะครับตัวนี้ โอเค วิ่งออกขวามาเลย ยาวๆ ฟาร์มให้ได้สักเวล อืม ผมดูให้แป๊บหนึ่ง Pale Face Ghost กับปะสี่สิบตัว สโตน สักหกสิบหกก็ได้ครับ ค่อยย้ายนะ ไอตัว Pale Face Ghost นี่ไม่ต้องก็ได้นะ ไอตัวผีขาวหัวขาวอะไรเนี่ย หรือเราจะไปตีก็ได้นะ แล้วแต่เราไปเก็บ คิว คิว เราค่อยกลับ อ่ะ ตรงนี้เราก็ตีได้เลย เก็บ คิว คิว ไป อ่ะ กดมากดแท็บประมาณสัก สี่ห้า ครั้งมาตรงแถบ info ครับ แล้วก็เปิดช่องตรงนี้ไว้ เอาไว้ให้แบบดูว่าเราตีกี่ตัวแล้ว อ่ะ ตีไป ฟาร์มอย่างสบายอย่างชิล ตีอย่างเดียว เฮ้ย มันไม่มีกล่องอันนี้ให้เนาะ กล่องเหมือนตอนเริ่มต้นอ่ะ น่าเสียดาย เราฟาร์มตรงนี้ไปครับ มันจะได้ อ่า จิ๊กซอว์ทั้งหมด เราตีตรงเนี้ย จิ๊กซอว์ตรงนี้ให้ครบก่อนก็ได้ สามตัวเลยนะ อ่ะ ทีนี้เราก็ฟาร์มมาประมาณระยะเวลา สอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากฟาร์มมา สอง ชั่วโมงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราได้นะครับก็คือจะมีเนี่ยครับ พวกของที่เป็นของโยนร้านนะ นี่ เวลาเราไม่ใช้เราก็มาโยนร้านแบบนี้ เนี่ย อันละสี่แสน อันละเจ็ดแสนแปด เห็นปะ เราก็มีเงิน M แบบง่ายๆแล้วครับ ใช้ในการทำทุนในการ เก็บเลเวลต่อไปนะ ประมาณนี้ ก็ผมฟาร์มมา สอง ชั่วโมงเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยผมลองดูละ ไอโหมดการล่าอัตโนมัติเนี่ย มันจะ มันจะเกรดมันจะลดลงไปเรื่อยๆครับ จนถึงเกรดศูนย์ ซึ่งมันก็มีบอกอยู่แล้วเห็นไหม คืออย่างรอบแรกอ่ะ มันจะเป็นเกรดหนึ่งใช่ไหม พอเราฟาร์มไปปุ๊บ อพอเหลือเกรดสองปุ๊บ มันก็จะเริ่มนับที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่นะครับ แล้วมันก็จะไปเหลือเกรดสาม ซึ่งเกรดสามเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ เห็นปะ อย่างเงี้ยคือก็จะเหลือระยะเวลาอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับ แต่ว่าอัตราการ drop เนี่ย มันก็จะลดลงด้วยเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ เกรดสามเนี่ย gold rate ในการ drop จะเหลือเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกรดห้าเนี่ย ค่าความเหนื่อยล้ามันจะทำให้เราหาเงินได้ยากขึ้นก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันจะ refresh reset ค่าความเหนื่อยล้าทุกๆเที่ยงคืนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เราฟาร์มมาได้ละ จนเหลือแค่เกรดสาม พวกผนึกพวกวิญญาณอะไรอย่างนี้ก็ได้ตามปกตินะครับ ไม่มีอะไร นี่ เนี่ยเราก็ได้เป็น อ่า ไอตัว Egg Collection ตัวนี้นะครับ Decoration หรือ Egg Decoration กับ Power of Flame ตัวนี้ เดี๋ยวลองไปแลกดู คือผมพูดตรงๆนะ มันเหมาะสำหรับเวลแบบ map แบบว่าเขาเรียกว่าไงแบบเราปล่อยตีไว้อะนึกออกไหม map แบบไม่ได้ยากมากก็พอได้ แต่ถ้าเป็นแบบ map ยากขึ้นมาหน่อยก็อาจจะต้อง set item set ของให้มันแบบยืนไหวอะคือมันคือถ้าถ้ามันจะดีคือมันจะอ่าเราทำมันก็ได้ให้มันเปลืองยาน้อยที่สุดนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมแลกไอตัว power frame นี่ก่อน นี่นะแนะนำว่าให้มาแลกโอ้มันแลกได้หลายถุงเลยนี่ เราก็แลกมาเยอะเลยทุกคน เพราะว่าเราฟาร์มมาเยอะนะ เราอาจจะแบบถ้าเป็นอีเวนต์แบบเนี้ย เราอาจจะอ่าไปตีแล้วก็มาแลกอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อ๋อ มันใช้ครั้งละห้าสิบใช่ไหม เราได้มาสองถุง นี่เราก็เปิด โอ้ เป็นน้ำยาครับผม เพิ่ม พี เอ ที เค นะ นี่ สามสิบนาทีนะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการฟาร์มวันนี้ตั้งใจว่าจะให้มาดูในเรื่องของระบบ อีเวนต์นะครับ ระบบอีเวนต์แล้วก็ระบบแลกของระบบ auto อะไรเงี้ย มัน work ไหมนะครับ ก็อย่างที่เห็นในคลิปคือมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละ แต่ว่า เอาไว้ว่าเดี๋ยวเอาไว้เจอในไลฟ์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเอาตัวเนี้ยมาเล่นในช่วงไลฟ์นะครับ ส่วน ตัวนินจาเนี่ยผมจะเล่นเป็นอัดเป็นคลิปแล้วกันเนาะ นะครับ บ๊ายบายครับ